เดี๋ยวในคลิปนี้แบบโอ้ยเสียง เดี๋ยวนี้เปิดเลย เปิดเลย โอเคเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาเราไปเข้าสู่ซีซั่น3ก่อนอื่นเราต้องโอ้ยไม่ใช่เราจะมาสองคน มาด้านรดน้ำให้เจเจด้วย รดน้ำให้เจเจด้วย เอาเครื่องค้างเลย ในคลิปนี้เราก็จะมาส่องคนจริงกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องกด อันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่องคนจริง อันนี้คือโซฮาคุเทน นี่คือเคียวไก แล้วก็นี่ซื้อซามารุนะคะ อันนี้มูซัน อันนี้ก็มูซัน อันนี้ก็มูซัน นี่ดาชิ แล้วก็ นี่เอ็นมู
ไหนอะเอ็นมู
เนี่ยคนคอสเพลย์อ้าวปะนะ อันนี้คนอื่นนะ เอ็นมูไม่เคยเป็นคนแบบนี้ อันนี้ก็คนอื่น no ฉันไม่ชอบเอ็นมู ฉันชอบ ท่านโซฮาคุเทน สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย